ตั้มพาแซ่บ
มาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้ว นะครับ มาฮอดแล้วครับอ่าไปลูกไป อ่าเดี๋ยวยางตามกันไปเลยครับตากล้องทีมงานมาพี่เลยครับตากล้องทีมงานมาพี่เลย อ่าเนี่ยแหละครับมาฮอดแล้วครับ มาลาครับ อ่าหวัสดีนะครับหวัสดี
สวัสดีครับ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 
ช่วยหวัสดีครับนี่ครับ อ่านี่แหละพี่ไซหากันครับเพิ่นมีกิจการหลายอย่างนี่ร้านลาบใหม่ๆครับ นี่มื้อนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดก้อยให้เฮากินนะครับเพราะเปิดร้านลาบมีทุกแนวครับของอาหารอิสานเฮาเป็นก้อยเป็นขัวเป็นต้มครับทุกอย่างอันนี้ครับคุณอ้อมครับ อ่านี่ก็ แม่ครัวอีกคนนะครับแม่ครัวร้านลาบขยันขันแข็งครับ นี่ครับมาเบิ่งกิจการครับ อยู่นี่ก็สิมีร้านลาบแล้วก็ดั้งเดิมเลยเพิ่นก็เฮ็ดวงแฮครับนี่เข้ามาเบิ่งใกล้ๆเลยครับกล้องเข้ามาเลยซูมเข้ามาเลย ก็จะมีวงแฮครับชื่อวงพินแกนคูนครับ รับงาน ในกรุงเทพทั่วไปแล้วครับโทรมาได้นะครับเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้านะครับมีหยังก็โทรมาได้แล้วครับ แต่เดี๋ยวก็อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มลงมือ อ่าขั้นตอนการเฮ็ดเลยนะครับ นะครับก็อยู่ หน้าร้านแล้ว
เนื้อสดๆครับเนื้อสดๆครับเนื้อสดๆ
เนื้อสดๆครับนี่เนื้อสดๆเลย
เนื้อสดๆตับ ตับหวานตับหวาน
ครับตับหวาน
มีเลือด
มีเลือดครับ
แล้วก็มีเพี้ย
อืมมีเพี้ยครับมีเพี้ยนี่นี่นี่
เออมีเพี้ยใบ บักตูม
ครับผม
หลายอย่างครับร่องแซ่บ
ครับ เออ
ต้มผ้าแซ่บ
รับประกันเลยครับตั้มพาแซ่บมื้อนี้ครับแซ่บแน่นอนโอเค
รับประกัน เออความอร่อยอย่างนี้
ครับอืมโอเคครับ
มาได้ครับ
ครับกลับมาได้เลยเด้ออยู่พระรามสองครับซอยสี่สิบเจ็ดครับ เขาเอิ้นย่านวัดเล้าครับย่านวัดเล้าก็อยู่ซอยอนามัยสิบห้าครับมาได้เลยครับโอเคครับ ครับผมมื้อนี้ครับมาบุกครัวเลยครับมาบุกครัวของร้าน เอ่อ ร้านลาบร้อยเอ็ดนะครับ ของพี่ช่วยนะครับนะครับนี่ครับมาบุกเลยครับเนี่ยครับนี่ครับ หั่นเลยหั่นเลยครับนี่ครับหั่นเลยครับนี่
ใส่เลือด
ขั้นตอนการเฮ็ดครับขั้นตอนการเฮ็ด
ข้าวคั่วใส่แล้วเรียบร้อย ใส่เลือดนิดหน่อยเออ
ครับ นี่ใส่เลือดครับใส่เลือดใส่เลือด
แล้วขาดบ่ได้คือนี่แหละ
เพียครับเพียครับเพีย
เพี้ยครับ
อย่าให้ไปถือ
ใส่
ต้นไม้ต้นหญ้านะครับเพียเนี่ยลำบากเลย
เออใช่เพี้ยแอว
<laughs> แงวเพียกระโดดก็เพียกระโดด นะครับ
โอ้แล้วก็คน
นี่เลยนี่เลยนี่คน
แซ่บแซ่บบานเฮาขมขมโอ้ขาดว่าไรครับเรามีดีครับ
คนครับคน แซ่บครับแซ่บแซ่บ ครับครับมีดีครับ
เรามีดีเรามีดีจริงๆเออ
ร้านลาบมีดีทุกร้านครับนี่ครับ
มาขมมาขมใส่เข้าไป
นี่ครับ โอเค ครับ ผมผมใส่เข้าไป
เอาล่องครับอร่อยอย่าบอกใครเชียว
โอเคครับนี่พ่อค้ารับประกันเองเลยครับ แซ่บครับรับประกันเพราะท่านผมมีสาขาสองครับ
โอเค
โอเคครับผมเดี๋ยวเขาออกจากครัวไปทำเนียครับเดี๋ยวปล่อยให้พ่อค้าเขาเห็ดไปครับโอเคครับ สวัสดีครับพบกับช่องตั้มพาแซ่บตามเคยนะครับมื้อนี้ อ่าครับมื้อนี้มากับคุณหลานจ้าคุณหลานสวัสดีจ้าสวัสดีก่อนก่อนอืมเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยครับตั้งแต่แบะแบะอยู่มันล่ะ
สวัสดีค่ะเด้ลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
อ่าครับมื้อนี้ครับพบกับเมนูครับนี่ครับ ก้อยเนื้อครับกับจุครับอาหาร สุดยอดของบ้านเขาเลยครับ ครับมื้อนี้กลับมา เอ่อเยี่ยมชมร้านพี่ซ้ายครับค้นหักกัน อ่าเพิ่นมาเปิดร้านลาบใหม่ครับแล้วก็เจ้ามีกิจการหลายอย่างมีวอ่าเนี่ยครับก็มีมากมายมีเนื้อมีเอ่อบี มีเลือดนะครับแล้วก็นี่ผักครับ ได้มาจากรถพุ่มพวงครับเขามาขายว่างั้น ได้ยินเขาประกาศหอยลายหอยแครงหอยแมงภู่ปลาตัวนึงแม่กลอง หอยลายหอยแครงหอยแมงภู่ปลาตัวนึงแม่กองมาแล้วผมก็เลยกวักมือครับก็เลยได้ผักมีซีใบมาเนี่ยแหละครับแต่เดี๋ยวมื้อนี้ก็เดี๋ยวจะครับ อ่านี่ครับครับผมแล้วล่ะครับ กับหน้าตาก้อยครับ ก้อยซอยจุครับมื้อนี้แจ่ว ผมแจ่วเปรี้ยวครับ ร้านลาบร้อยเอ็ดเพิ่นจัดมาให้เต็มที่แล้วครับกับเนี่ยออมครับ เอามาสดลองคอครับกะสิได้เริ่มลงมือกันเลยครับกับผักกับ พริกกระเทียมหมากไม้ครับโอเคครับ อ่าเริ่มกินกันเลยครับมาเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย บ๊ายบายเที่ยงเที่ยงเนี่ย ผมๆครับ อืม
กินคำใหญ่ๆคือเบาเผา
อืม ผักครับ แล้วเราเนี่ย
ติดเงินเจ้าตัว
อืม ใส่มือแล้วครับคือบ้านเขา ก้อยครับ ให้เลือดนิดหน่อย อืม
ใจจะได้หรอ
อืมครับครับพี่น้อง ผมมักเปรี้ยวครับผมเลย ผมเปรี้ยวหน่อย อืมขาวไปเลยครับน้ำเปล่าครับ น้ำสะอาดบริสุทธิ์ครับ ซื้อเครื่องกรองมาใหม่ครับแซ่บมาก ตับหวานพี่น้อง ขมๆ หวานนี่เลยครับนี่ครับยอดบักตูมครับ ม้วนเข้าไปเลย กดเอาหมดนะ อืมเจ้าครับ ดูครับใส่คำยังไง แซ่บครับพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมามาแวะได้เลยครับ ร้านลาบร้อยเอ็ดครับ แมงหนึ่งหลายอยู่พี่น้องแมงหนึ่งแมงวัน แฟนคลับครับงานเก่า อืม เหียตายเหียตายอยู่เนี่ย ผมมวยยังไง ผ่านไปผ่านมาแวะกันได้ครับ ว่าจะเป็นติดต่องานแห่บ่ว่าจะเป็น ร้านลาบครับ อืม ลงคอดีครับ ทั้งหมากกับซอยจุไปแล้วพี่น้อง มาครับมามามา เตรียม แก้วผมตะนายพี่น้อง ผมแซ่บครับ ผักหลายๆพี่น้องบ้านเขา อืม สุดยอด สดน้ำรองคอ อืม ครับครับครับ มักจูครับพี่น้อง แจ่วขมครับ พริก ผักหลายครับ มานะครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อมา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  พากันหลายพี่น้อง แฟนคลับก็หลาย วันนี้ก็ได้มาซิมตามคำเรียกร้องนะครับ ว่าร้านนี้เพิ่งจะเปิดได้เดือนกว่าสองเดือนแต่ว่าคนหลายครับ บ่ายๆแรงๆเนี่ยคนหลายมากเลยครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ เติมมาลิ้มร้องกันเลยครับ รสชาติดี ไปบักตูมกันพี่น้อง เป็นยาครับ ไปบักตูมก็ก้อยเข้ากันขนาด คำใหญ่อย่างน้อยมันเนี่ยเอาพี่น้องครับ มา โอ้ กินน้ำกันครับ ครับผม มื้อนี้ก็ อิ่มหนำ กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปว่ามื้อนี้ที่มาซิมอาหารที่ผมเปิดร้านนะครับถึงก้อย ถึงจุซอยจุนะครับถึงออมมื้อนี้ผ่านครับ แซ่บแน่นอนมื้อนี้ผมมาพิสูจน์แล้ว กับทางทีมงานครับแซ่บแน่นอนแต่มื้อนี้บ่มีทองนี่ใส่แล้วครับอิ่มครับต้องขอบคุณทั้งพี่ช่วยทั้งร้านลาบร้อยเอ็ดนะครับแล้วเดี๋ยวเราสิไปทำการล่ำลา อ่าทั้งร้านเขาเจ้านะเพราะร้านเขาเจ้าก็ยาก ลูกค้าหลายครับมื้อนี้ครับวันอาทิตย์ครับกะเดี๋ยวไปล่ำลาเพิ่นกะเดี๋ยว พาทีมงานกลับเลยครับโอเคครับผมมื้อนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้ไปล่ำลากับอ่าเจ้าของร้านครับครับ ที่ช่วยครับ อ่าร้านลาบร้อยเอ็ดเจ้าของร้านลาบร้อยเอ็ดครับกับเจ้าของวงแฮครับพินแก่นคูนนะครับฝากไปน้ำเลยครับทั้งร้านลาบทั้งวงแฮเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลำลากันเลยครับ อ้าวเนี่ยกำลังเห็ดครัวอยู่เลย นี่ครับขยันขันแข็งนะครับกับเจ้าของร้านลาบร้อยเอ็ดครับสาขาสองครับสาขาสอง นะครับมื้อนี้ก็ ปรากฏว่าแซ่บเป็นทีโอเคเลยครับมื้อนี้รสชาติผ่านเลยครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะครับอย่าลืมแวะเลยนะครับมื้อนี้ก็สิได้ ฝากลาไปก่อนแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องตั้มพาแซ่บด้วยนะครับแต่มื้อนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะครับกับพี่ช่วยเจ้าของร้านลาบร้อยเอ็ดครับมื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครั
ครับผม สวัสดีครับ บา
บ
ย